สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็พบกับคุยทุกโรคตอบทุกอาการกับโรงพยาบาลจุฬารัตน์ 9 เช่นเคยนะครับ วันนี้เจอกับหมอโอกับน้องใหม่นะครับ
ค่ะ แล้วก็ใหม่ค่ะค่ะ
สวัสดีครับน้องใหม่เป็นไงบ้างครับ เมื่อกี้ฝนตกมาเลยนะครับ <laughs> พากัน พอจะมาถึงกันเนาะ
เราผ่าหลายฤดูมากค่ะอาจารย์
ครับผม ช่วงหน้าฝนเป็นหน้าฝนเหรอน้องใหม่
อาจารย์เหมือนเขาจะเข้าหน้าฝนแล้วนะคะ
อ๋อเหรอมันจะหน้าฝนแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นดูแลสุข
ใช่ อาจารย์ยังสับสนอยู่เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝน
มันร้อนมากเลยครับยังไม่ถึงแต่ฝนมาแล้วนะครับช่วงนี้ก็ต้องระวังนิดนึงวันนี้นะครับ
ค่ะ
เราจะมาพูดคุยกันในส่วนของ โรคที่คุณผู้หญิงหลาย ๆ คนน่าจะเป็นกันนะ
ค่ะ
หนึ่งในโรคนั้นเจอง่ายๆเลยก็คือโรคกระเพาะปัสสาวะ อักเสบ
เสร็จค่ะ
นะครับเนี่ยเป็นโรคที่เจอขึ้นในผู้หญิงมากกว่าผู้ชายนะต้องบอกว่าเวลาที่กระเพาะปัสสาวะเรามีการติดเชื้อเนี่ยนะครับเอ๊ะทำไมเนี่ยเป็นผู้หญิงมากกว่าผู้ชายนะครับสาเหตุเนี่ยก็คือว่าในส่วนของทางเดินปัสสาวะของผู้หญิงนะครับในส่วนของท่อปัสสาวะสั้นกว่าท่อปัสสาวะของผู้ชายเพราะฉะนั้นพอเรามีในส่วนของตัวน้ำปัสสาวะซึ่งค้างอยู่ในกระเพาะปัสสาวะแบคทีเรียก็จะเข้าไปเจริญเติบโต
ค่ะ
นะครับเหมือนแบคทีเรียเข้าไปเจริญเติบโตการที่ปัสสาวะเราเป็นปุ๋ยเขาก็จะเจริญเติบโตแล้วเกิดการติดเชื้อเกิดขึ้นนั่นเองเพราะฉะนั้นก็จะเจอในเพศหญิง
อืมค่ะ มากกว่าเพศชาย
มากกว่าเพศชาย
ค่ะ
นะครับเนื่องจากว่าทางเดินปัสสาวะสั้นนะครับแล้วในส่วนของอาการล่ะก็ต้องบอกว่าอาการของทางเดินปัสสาวะอักเสบหรือกระเพาะปัสสาวะอักเสบเนี่ยก็คือมีอาการปัสสาวะแสบ ขัด
ค่ะ
ปวดหน่วงท้องน้อยแต่ไม่ใช่ปวดประจำเดือนนะปวดหน่วงท้องน้อยแบบกระเพาะปัสสาวะอักเสบ
ค่ะ
นะครับแต่คล้ายๆกันเนื่องจากว่าการปวดหน่วงกลไกเนี่ยก็คือว่ามันเป็นระบบทางเดินปัสสาวะมันอยู่ข้างล่างอ่ะเหมือนมันอุ้มเชิงกรานตัวแบบมดลูกรังไข่เพราะฉะนั้นอาการปวด
ค่ะ
จะคล้ายๆกันนะครับแต่มันจะต่างกันยังไงก็มันจะต่างกันในส่วนของพอเราปวดหน่วงแต่มันจะมีปัสสาวะแสบขัด
ใช่
นะครับไม่ใช่แบบประจำเดือนหรือว่าตกขาวนั่นเองมันน่าจะแยกกันได้ระดับหนึ่งนะครับอันที่3ก็คือมีในส่วนของปัสสาวะเปลี่ยนสี
ค่ะ ค่ะ
นะครับสีจะเป็นอะไรบ้างคือปกติปัสสาวะเราจะเป็นสีเหลืองอำพัน เหลืองอำพันไหมเหลืองอำพันถึงสีใส นะครับ เหมือนชาน้ำชาประมาณนั้น
ชา ชาใสๆ
ชาใสๆไม่ใช่แบบชาเขียว ชาใสนะครับแต่พอเรามีกระเพาะปัสสาวะอักเสบเนี่ยการที่เรามีการอักเสบของระบบทางเดินปัสสาวะจะมีตัวแบคทีเรียจะมีเม็ดเลือดขาวนะครับคือมันเป็นกลไกของร่างกายพอมีการติดเชื้อเม็ดเลือดขาวก็จะเข้าไปแอทแทก นะครับเพื่อที่จะทำลายเชื้อโรคแต่เขาทำไม่ได้เพราะมันไม่สตรองพอในส่วนของ แบคทีเรียก็เลยทำให้มันเป็นสีขุ่น สีขาวบางทีกลายเป็นหนองได้
ค่ะ
นั่นคือสีที่เปลี่ยน
ค่ะ
นะครับพอเสร็จแล้วปั๊บเนี่ยพอมันมีสีขุ่นสีขาวหรือว่าแบบมาสีขุ่นกว่าปกติอาจจะมีในส่วนของเป็นเลือด
เป็นเลือดใช่ค่ะ
บางคนฉี่เป็นเลือดเลยปัสสาวะเป็นเลือดเลยเนื่องจากว่าอะไรเอ่ยทำให้เราปัสสาวะเป็นเลือดในส่วนของที่มันติดเชื้อมันก็ควรจะขุ่นอย่างเดียวนะไม่น่าจะมีเลือด
ค่ะ
เนื่องจากว่าในส่วนของกระเพาะปัสสาวะของเราเนี่ยมันเป็นเยื่อบางเยื่อบุที่บางเทียบง่ายๆเหมือนกับพุ้งแก้ม
อืม
นะครับกระพุ้งแก้มเราบางพอเราแบบ เช่นแบบเราเคี้ยวปั๊บเราแบบว่าไปโดนกระพุ้งแก้มเลือดออกเลย นั่นเองแต่กระเพาะปัสสาวะบางกว่าอีก
อืม
นะครับพอมีการติดเชื้อคือบอกว่าเราไม่มีการกระทบกระแทกกระทั่งมันก็ฟันมันแข็งอะเนาะลิ้นอะพอมันแบบลิ้นหรือว่าตัวกระพุ้งแก้มเรามันโดนอะไรที่แข็งมันก็ต้องเลือดออกอยู่แล้วแต่แค่การติดเชื้อนะครับแบคทีเรียเข้าไปเจริญเติบโตเกิดการพองเกิดในส่วนของการติดเชื้อก็ทำให้เยื่อบุของตัวกระเพาะปัสสาวะเราเนี่ยหลุดออกมาแล้วทำให้เกิดมีพวกหลอดเลือดแดงต่างๆที่อยู่ในกระเพาะปัสสาวะเนี่ยเกิดอาการระคายเคืองแล้วก็เกิดเลือดออกขึ้นมานั่นเองบางคนปัสสาวะเป็นเลือดเลย
เลือด ค่ะ
ตกใจนะ
ตกใจค่ะ
เพราะว่าเวลาเราปัสสาวะเป็นเลือดมันก็น่าจะมีความตกใจบางคนก็จะมาหาหมอด้วยปัสสาวะเป็นเลือด
เลือดค่ะ
ไม่ได้มาด้วยแสบขาดน้ำแบบว่าเป็นเลือดเลยนั่นแหละก็น่าจะเป็นในส่วนของกระเพาะปัสสาวะอักเสบนั่นเองนะครับ
ค่ะ
อันนี้คือจะเป็นอาการพอเราเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบส่วนมากนี่ต้องบอกว่า อาจจะบวกลบว่าไข้หรือไม่มีไข้ก็ได้
อืม
ถ้าเป็นแค่กระเพาะปัสสาวะอักเสบไม่ขึ้นกรวยไตแล้วไตกรวยไตอยู่ด้านบน
ค่ะ
กระเพาะปัสสาวะอยู่ด้านล่างนะครับอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีท่อไต2ท่อแล้วก็จะเป็นไตอยู่ด้านบนพอขึ้นกรวยไตด้านบนเนี่ยเราจะมีอาการไข้ได้ ไข้ก็จะเป็นแพทเทิร์นแบบโอ้โหสูงหนาวสั่นสะท้านนะครับก็สั่นสั่นประมาณนี้แล้วก็จะมีการปวดหลัง
ปวดหลัง
นะครับเพราะว่ากรวยไตคือไตเรามันแปะอยู่ด้านหลัง พอมีการติดเชื้อขึ้นกรวยไตมีไข้สูงก็จะปวดหลังหลังก็จะต้องเป็นลักษณะเป็นชายโครงคือสูงอ่ะไม่ใช่สีข้างหมายความว่าไม่ใช่ตรงเอว
อืม
เอวเนี่ยมันจะต่ำ
ตับไป
เอวที่เราค้ำเอวอยู่เงี้ยนะครับเอวที่เราค้ำอยู่ตรงนี้มันจะเป็นลักษณะที่ต่ำมันจะเป็นแบบสีข้างคือด้านบนขึ้นมาสีข้างคือบนกว่าเอวเรานะครับจะเป็นตำแหน่งที่ไตเราแปะอยู่สองข้างก็แล้วแต่ว่าจะเป็นกรวยไตด้านไหนถ้าเป็นด้านซ้ายก็จะปวดสีโครงด้านซ้ายแต่ถ้าเป็นด้านขวาส่วนมากจะไม่ค่อยปวดสองข้าง เราก็จะ preserve ไว้หนึ่งข้างนะไม่คงไม่ปวดสองข้าง นะตามนั้นนะครับก็จะมีอาการประมาณนี้นะครับมีปัสสาวะแสบขัด
ค่ะ
ปัสสาวะปวดหน่วงท้องน้อยมีปัสสาวะเปลี่ยนสีอาจจะมีทั้งสีขุ่นขึ้นหรือว่าอาจจะเป็นสีเลือดเลยก็ได้
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีอาการไข้สูงแล้วก็ปวดหลัง นะครับพอเรามีการเสร็จแล้วปั๊บเอ๊ะแล้วเราจะทำยังไงในการที่เราแบบจะป้องกัน นะครับไม่ให้มีอาการติดเชื้อทางเดินปัสสาวะ นะครับอย่างแรกเลยก็ต้องบอกว่าการทานน้ำ มีความสำคัญในการโฟล์นะครับว่าโฟล์ปัสสาวะไม่ให้ค้างอยู่ในกระเพาะปัสสาวะถ้าเราทานน้ำได้เพียงพอ ไม่ทานน้ำน้อยนะครับเราก็จะกระตุ้นทำให้เราปวดปัสสาวะพอเราปวดปัสสาวะเราก็ปัสสาวะเป็นไซเคิลนะครับปัสสาวะก็จะโดนขับออกมาไม่มีการคั่งของปัสสาวะเพราะฉะนั้นการทานน้ำอย่างเพียงพอไม่ทานน้ำน้อย จะเป็นตัวทำให้ป้องกันการติดเชื้อทางเดินปัสสาวะเพราะอะไร บางทีเนี่ย เราติดนั่นโน่นนี่ติดธุระไม่ว่าจะเป็นทำงานต่อเนื่องจากเข้าห้องน้ำก็เกรงใจเพื่อนเกรงใจหัวหน้าขับรถอย่างเงี้ยขับรถนานอยู่มอเตอร์เวย์อยู่ทางด่วนมันก็ลงไม่ได้ไม่มีห้องน้ำเนี่ยมันเป็นการที่เราแบบไม่ได้ทานน้ำเราก็มีโอกาสที่จะมีปัญหาตรงนี้นะครับก็คือทานน้ำน้อยนั่นเองเพราะฉะนั้นการป้องกันคือการทานน้ำเยอะๆทานบ่อยๆอันที่สองก็คือการไม่กั้นปัสสาวะ
ใช่อาจารย์
คือการกั้นปัสสาวะจริงๆคนเราก็ไม่ได้กั้นหรอกก็เหมือนกันนะเหมือนไม่ได้กินน้ำเหมือนกัน ติดนั่นโน่นนี่ติดว่าไม่ได้ปัสสาวะเรากลั้นมันไปไม่ได้ก็เลยทำให้
เขาไปไม่ได้ ค่ะ
ตัวปัสสาวะเนี่ยมันคั่งอยู่ในปัสสาวะตัวกระเพาะปัสสาวะเยอะแบคทีเรียก็เลยเข้าไปเจริญเติบโต
ค่ะ
นั่นเองนะครับสองอย่างนี้จะเป็นตัวที่ทำให้ มีกระเพาะปัสสาวะอักเสบแต่ถ้านอกเหนือจากนั้นก็ต้องบอกว่า จริงๆแล้วเนี่ยเขาก็แนะนำว่าในส่วนของการทำความสะอาดหลังจากเราเข้าห้องน้ำ something อะไรเงี้ยถ้าเป็นคุณผู้หญิงนะครับก็ให้ทำความสะอาด จากหน้าไปหลังอะไรเงี้ยไม่เราเผลอแล้วก็แบบรีบเช็ดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่คุณผู้ชายไม่ค่อยมีปัญหาอยู่แล้วเขาไม่ค่อยเช็ดกันนะครับแต่คุณผู้หญิงเนี่ยพยายามเช็ดจากด้านหน้าไปด้านหลังจากว่าด้านหลังเราจะมีตัวทางเดินอาหารทางอุจจาระอยู่นะมันอาจจะแบบ contaminate อาจจะมีการปนเปื้อนถ้าเราทำแบบจากด้านหลังไปด้านหน้า นะครับและอย่างนึงที่เขาแนะนำก็คือว่าที่หมอแนะนำนะครับก็คือควรที่จะทำความสะอาดทุกครั้งหลังเรามีเพศสัมพันธ์เนื่องจากว่าเราก็อาจจะได้แบบทำความสะอาดไปด้วยตรงนี้ก็จะเป็นตัวลดในส่วนของการที่จะมีกระเพาะปัสสาวะอักเสบนะครับประมาณสัก4อย่างนะครับทานน้ำเยอะๆไม่กั้นปัสสาวะนะครับดูแลความสะอาดแล้วจะเข้าห้องน้ำนะครับ คุณผู้หญิงเช็ดจากหน้าไปหลังนะครับแล้วก็เมื่อมีเพศสัมพันธ์นะครับให้ทำความสะอาดนั่นเองนะครับจะเป็นตัวป้องกัน นะครับแล้วก็สุดท้ายถ้าเป็นบ่อยเป็นเยอะก็ทำหมดแล้วหมอ ทำหมดแล้วว่าทำไมยังเป็นอยู่
ทำยังไงดีเนาะ
ก็ต้องบอกว่าเอ๊ะอาจจะมีนิ่วซ่อนอยู่หรือเปล่านิ่วไตนั่นแหละครับนิ่วมันเหมือนหินครับหินนี่ก็แบคทีเรียก็จะเข้าไปเกาะ
ใช่
เหมือนกาฝาก นะพอเรามีกาฝากอยู่ปั๊บนะต้นไม้ก็จะเจริญเติบโตยากเหมือนกันพอเรามีนิ่วปั๊บแบคทีเรียก็จะเข้าไปเจริญเติบโตได้ง่ายทำให้เรามีในส่วนของกระเพาะปัสสาวะอักเสบเป็นหายทั้งที่ เราก็ไม่ได้กั้นปัสสาวะนะไม่ได้แบบว่าทานน้ำน้อยนะแต่มันมีนิ่วว่าอาจจะต้องมาทำในส่วนของการอัลตราซาวด์ทางเดินระบบปัสสาวะดูว่ามีนิ่วซ่อนอยู่ในทางเดินปัสสาวะหรือเปล่านั่นเอง
ทำทุกอย่างแล้ว
นะครับตรงนี้ แล้วก็สุดท้ายจริงๆเนี่ยก็ต้องบอกว่าเวลาที่ทางเดินปัสสาวะเรามีอาการตีบแคบนะครับจะเป็นในส่วนของความผิดปกติแต่กำเนิดพวกนี้มันทำให้โฟลว์ไม่ดีโดยปกติไม่ใช่ว่าเรากินน้อยนะครับอาจจะต้องมาเช็คอีกทีหนึ่งตรงนี้ก็จะเป็นประมาณสัก6อย่าง ในการที่จะทำให้มีทางเดินปัสสาวะอักเสบนั่นเองครับ
ค่ะ
นะแล้วพอเราเป็นเสร็จปั๊บเนี่ยเราทั้งมีอาการและมีการป้องกันแล้วการรักษาเราจะรักษายังไง นะครับการรักษาก็คือเมื่อมีการอักเสบเราก็ให้ยาปฏิชีวนะยาฆ่าเชื้อแบคทีเรียนั่นเองนะครับกิน 3-5 วัน นะครับเพื่อจัดการกับเชื้อโรคแล้วก็ทานน้ำเยอะๆแล้วก็กลับมาติดตาม follow up ดูว่าปัสสาวะ เริ่มดีขึ้นไหมมีเม็ดเลือดขาวน้อยลงหรือเปล่านะครับอาการไข้ลดลงไหมนะครับตรงนี้ก็คือให้ยา รักษาเป็นยาฆ่าเป็นยาปฏิชีวนะนะครับซึ่งมันก็มีทั้งรูปแบบที่ฉีด รูปแบบที่กิน
ค่ะ
นะครับก็ขึ้นอยู่กับภาวะการติดเชื้อว่าเป็นเยอะไหมถ้าเกิดว่าไม่มีไข้อาจจะเป็นกินได้แต่ถ้าขึ้นกรวยไตมีไข้สูงอาจจะต้องเป็นรูปแบบฉีด 3-5 วันนะครับนั่นเองก็คือให้ยาปฏิชีวนะเป็นการรักษานะครับ สุดท้ายก็น่าจะหมดแล้วนะกระเพาะปัสสาวะอักเสบเราดูคำถามดีกว่า FC วันนี้เรามาไหมครับ
นี่ค่ะอาจารย์คุณนุ้ย FC อาจารย์นะเนี่ย คุณนุ้ยถามว่ากระเพาะปัสสาวะอักเสบกับกรวยไตอักเสบต่างกันยังไงคะ
ขอบคุณคุณนุ้ยนะครับ FC ที่มาตลอดนะครับคุณนุ้ยหัวโค้งของเรานั่นเองนะครับคุณนุ้ยครับ ในส่วนของการติดเชื้อทางปัสสาวะก็จะแบ่งเป็นในส่วนของระบบทางเดินปัสสาวะด้านล่างกับด้านบนนะครับด้านล่างก็คือกระเพาะปัสสาวะนั่นเองก็คือจะเป็นในส่วนของกระเพาะปัสสาวะอักเสบ
ค่ะ
นะครับแต่บางทีเนี่ยมันก็จะไม่ขึ้นกรวยไตก็คือมันแบคทีเรียมันกระเติบกระเติบขึ้นมาไม่ได้นะครับเนื่องจากว่าจำนวนแบคทีเรียน้อยนะครับเราทานน้ำทานให้ยาฆ่าเชื้อเพียงพอ นะครับได้ยินบอกว่าบางทีเราเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบเนี่ยบางทีเราก็หายเองนะ ไม่ต้องกินยาก็ได้นะก็ต้องบอกว่าถ้ามันไม่เป็นเยอะเรากินน้ำเยอะๆนะครับไม่กั้นปัสสาวะบางทีมันก็ process ในการที่จะขับแบคทีเรียมันก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าแบคทีเรียมันเยอะมากนะครับนะปัสสาวะเราแบบ
ใช่อาจารย์ ใช่ หายเอง
flow ได้น้อยนะครับเราก็มีโอกาสที่แบคทีเรียจะขึ้นมาที่กรวยไตสองข้างแล้วทำให้เกิดกระเพาะปัสสาวะแล้วก็กรวยไตอักเสบคือมันเป็นเยอะนั่นเองจนถึงขึ้นกรวยไตแล้วมีไข้นะครับมันขึ้นมาด้านบนที่กรวยไตนะครับเพราะความแตกต่างก็คือตำแหน่งแต่ก็คือการติดเชื้อเหมือนกันความรุนแรงจะต่างกันถ้าเป็นกระเพาะปัสสาวะก็แค่จะมีปัสสาวะแสบขัดมีแบบ
เป็นเยอะแล้ว ค่ะ แบบขาดนิดๆหน่อยๆอาจารย์
ปวดหน่วงนิดๆแต่ว่าถ้าเกิดเป็นไข้สูงมีปวดหลังมีหนาวสั่นก็จะขึ้นที่กรวยไตนั่นเองนะครับคุณนุ้ย
อาจารย์
นี่ไงมาเหมือนกันคุณสุชาดา
สุชาดา
ตากล้องนะตากล้องของหมอนะเนี่ยสุชาดา สังเกตว่าเราจะมี FC ที่ OPD ทุกคนเลยเนี่ย OPD ไม่เห็นมีใครมาถามหมอเลย ไม่ว่างกันเนาะ
น่าจะยังไม่ว่างนะอาจารย์
โอเคเขาจะคุณสุชาดาถามว่าน้อง
ถ้าการปัสสาวะนานๆจะทำให้เกิดโรคอะไรตามมาไหมคะ
จริงๆก็พูดกันเลยนะครับคุณสุชาดาครับว่าในส่วนของการกั้นปัสสาวะจะทำให้แบคทีเรียเนี่ยเข้าไปเจริญเติบโตแล้วก็เกิดในส่วนของตัวการติดเชื้อกระเพาะปัสสาวะนะครับซึ่งพอเราติดเชื้อกระเพาะปัสสาวะต้องบอกว่าจริงๆเนี่ยถ้าเราเป็นน้อยก็จะหายเองได้กินยาฆ่าเชื้อหรือว่าเป็นกินยาฆ่าเชื้อก็จะหายเองแต่ถ้ามันขึ้นกรวยไต ต้องระวังว่าเราอาจจะเกิดภาวะติดเชื้อในกระแสเลือดได้ เนื่องจากว่าการที่แบคทีเรียค่อนข้างเยอะครับที่ระบบทางเดินปัสสาวะเขาก็จะวิ่งเข้ามาที่เลือดเพราะเลือดมันก็อยู่ทั่วไปในร่างกายอาจจะมีในส่วนของต้นเหตุจากการที่ติดเชื้อกรวยไตแล้วลุกลามเข้าในส่วนของ กระแสเลือดได้แล้วเสียชีวิตได้นะครับคุณชาดาหมอเจอหลายเคสนะครับไม่หลายเคสอ่ะมีเคสที่เกิดจากการที่กรวยไตอักเสบแล้วเสียชีวิตได้ก็เจอมาแล้ว มีโอกาส นะคุณสุชาดา
ถ้ายิ่งมีโรคประจำตัวยิ่งแบบ เบาหวานความดันสูงอายุ
ใช่ เยอะ
ยิ่งเยอะเลยใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับพวกนี้โรคแบบว่าภูมิคุ้มกันตามอะไรประมาณนี้เรามีโอกาสที่อาจจะติดเชื้อแล้ว ลุกลามเข้ากระแสเลือดได้ง่ายกว่าคนทั่วไปนะครับคุณสุชาดา แต่ว่าไม่เป็นมะเร็งนะคุณสุชาดาก็ต้องบอกว่าการติดเชื้อส่วนมากไม่ถึงกับตรงนั้นแต่ว่าทำให้เกิด ที่เรากังวลก็คือเสียชีวิตจากการที่ลุกลามเข้าไปในกระแสเลือดติดเชื้อในกระแสเลือดนั่นเองนะครับ นี่มันเป็นคำถามว่ามีแต่ คำถามมีใครจะถามเพิ่มไหมครับมีในห้องส่งมีใครถามเพิ่มไหมครับ เริ่มแบบว่าใจห้องส่งแล้ว นะครับไม่มีนะครับเราก็มาดูเนี่ยเรามี YouTube ด้วยนะ ที่เปิด YouTube หมุนติ้วๆเลยฝนตกมันไม่มา นี่ครับช่อง YouTube ของเรา นะครับก็มีช่อง YouTube นะครับนี่เราเปิดดูช่อง YouTube ของเรานะครับสามารถเข้าไปอยู่ใน YouTube ได้นะครับมีเราสองคนนะครับ YouTube ยังไม่มีคำถามมีหมอดูอยู่คนเดียว
ใช่ค่ะ อาจารย์ดูอยู่คนเดียว
เราเข้าไปดูอยู่คนเดียว นี่ไง เรามีด้วยนะครับพระเจ้าเรามีสองช่องทางนะครับในการแพลตฟอร์มอะไรเรือในส่วนของ TikTok นะต้องมีจริงๆนะแต่ว่า จะต้องรอมีคน follow เยอะๆหน่อยนะครับเราถึงจะเปิดได้นะ
แฟนคลับมาเร็ว
โอเคงั้นก็เรามาสรุปกันดีกว่านะครับน้องใหม่ว่าในส่วนของ
ค่ะ
กระเพาะปัสสาวะอักเสบเป็นโรคที่เจอได้ในผู้หญิงมากกว่าผู้ชายเนื่องจากทางเดินปัสสาวะของผู้หญิงนั้นสั้นนะครับแล้วทำให้แบคทีเรียเข้าไปเจริญเติบโตนะ
ของผู้ชาย
อาการนะครับก็ต้องบอกว่ามีอาการปัสสาวะแสบขัดปวดหน่วงท้องน้อยมีอาการไข้สูงหนาวสั่นถ้าขึ้นกรวยไตแล้วก็ปวดบริเวณหลังปัสสาวะอาจจะเปลี่ยนสีได้ไม่ว่าจะเป็นสีขุ่นสีเหลืองนะครับเป็นหนองหรือว่าอาจจะเป็นในส่วนของสีแดงคือเลือดปัสสาวะเป็นเลือดได้เลย
ค่ะ
นี่คืออาการ การป้องกันประมาณ6อย่างนะครับ1ก็คือทานน้ำเยอะๆนะเนื่องจากน้ำจะเป็นตัวโฟลว์ในส่วนของกระเพาะปัสสาวะไม่ให้แบคทีเรียไปเจริญเติบโตนะครับไม่กั้นปัสสาวะ นะครับในส่วนของการทำความสะอาดในคุณผู้หญิงนะครับก็พอเราเข้าห้องน้ำก็ทำความสะอาดในส่วนของด้านหน้าไปด้านหลังนะครับ
ด้านหลัง
คุณผู้ชายก็ทำความสะอาดตามสมควรหลังจากมีเพศสัมพันธ์ควรทำความสะอาดในส่วนของ ให้เรียบร้อย
ค่ะ
นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราเป็นเยอะเป็นบ่อยนะครับอาจจะต้องมาเช็คในส่วนของนิ่วทางเดินระบบทางเดินปัสสาวะเนื่องจากว่านิ่วจะทำให้ในส่วนของแบคทีเรียเข้าไปเจริญเติบโตได้ง่ายแล้วก็เป็นหายหายต้องทำอัลตราซาวด์เพิ่มเติม
ค่ะ
ตรงนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของการรักษาก็คือให้ในส่วนของยา
ติชีวนะ
ปฏิชีวนะนะครับเป็นทั้ง ในรูปแบบกินแล้วก็รูปแบบฉีดตามระดับความรุนแรง นะครับของการติดเชื้อระบบทางเดินปัสสาวะถ้าเป็นในส่วนของแค่กระเพาะปัสสาวะอักเสบแล้วก็ให้เฉพาะยากินถ้าขึ้นกรวยไตก็อาจจะต้องเป็นยาฉีด
ค่ะ
ระยะเวลา 3-5 วันนะครับ ตรงนี้งั้นเราก็น่าจะเพียงพอในส่วนของ มีคำถามไหมเอ่ย คุณสุชาดาคุณนุ้ยขอบคุณมากนะอย่างอื่นนะก่อนจะจบ ก็ต้องขอขอบคุณที่เข้ามาดูไลฟ์กันทุกคนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วก็สำหรับคนที่มาดูย้อนหลังด้วยจริงต้องพูดตอนแรกแล้วลืมเลย
ใช่ค่ะ
แต่ต้องพูดขอบคุณตอนแรกนะก่อนที่เริ่ม
ใช่ค่ะ
พูดไปแล้วย้อนหลังไม่ได้แล้วนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับแล้วก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด
ค่ะ
Subscribe ในส่วนของทางช่อง YouTube แล้วก็ Facebook โรงพยาบาลจุฬารัตน์ 9นะครับ
ค่ะ
เพื่อจะรับทราบข้อมูลดีแล้วก็ดูย้อนหลังด้วยมันดีมากตรงนี้นะครับเรามีคลิปแบบเยอะมากเลยนะ สามารถดูย้อนหลังได้ นะอันนี้เยอะมากเลย
ใช่ค่ะเป็นสาระความรู้ดีๆนะคะ
ใช่ครับก็จะเจอน้องใหม่กับหมอโอนะครับหลายๆคลิปเลยนะครับก็จะอยู่กันคุยกันอยู่2คนเนี่ยครับประมาณนี้นะครับ
สามารถติด ค่ะ
โอเคงั้นก็ สุดท้ายแล้วนะครับก็ให้น้องใหม่นะครับฝากข้อคิดดีๆนะครับกับท่านผู้ชมก่อนจะจบแล้วกันครับ
ค่ะก็ ก็อยากให้แบบทุกคนนะคะได้ดูแลตัวเองเนาะอย่างเช่นวันนี้มาคุยเรื่องกระเพาะปัสสาวะอักเสบเนี่ยก็เป็นความรู้หนึ่งนะคะที่สำหรับคนที่ทำงานเอาจริงๆแล้วคนที่ทำงานออฟฟิศอาจจะเจอปัญหานี้บ่อยนะคะถ้าเป็นก็แนะนำให้เข้ามารักษากับคุณหมอนะคะไม่ต้องอายเนาะแล้วก็ ถ้าเป็นไปได้ถ้าทำตามที่คุณหมอแนะนำตาม6ขั้นตอนที่ให้คำแนะนำไปแล้วนะคะเชื่อได้ว่าเราจะห่างไกลจากโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบแน่นอนนะคะ
ครับผมครับก็ยินดีนะครับได้รักษานะครับสามารถมาติดต่อคุณหมอได้ที่โรงพยาบาลจุฬารัตน์ 9ได้เลยนะครับ
ค่ะ
โอเคสุดท้ายนะครับก็เหมือนเดิมนะครับสามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็เจอกันเวลาดี 4 โมงเย็นทุกวันอังคารนะครับกับคุยทุกโรคตอบทุกการกับโรงพยาบาลจุฬารัตน์ 9นะครับวันนี้หมอโอกับน้องใหม่ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับทุกคน
เก้า ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ